สวัสดีครับผมแจ็คเชียงดาวนะครับผมวันนี้มาพบกับผมและเครื่องรางนะครับผมจักรพรรดิเครื่องรางล้านนานะครับกาลาลาหูครูบานันตาวัดทุ่งม่านใต้นะครับผมคู่นี้นะครับได้สภาพสวยสมบูรณ์สินหน้าแมวหายากครับ อันนี้จะเป็นการลงรักปิดทองล่องชาตินะครับผมใครที่แบบดูรักทองเก่าออกนะครับสไตล์พระไม้ล้านนานะครับนี่อ่านอายุลักอายุชาติได้นะครับผมลายมือของท่านเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยะคล้ายกับตัว W ในภาษาอังกฤษนะครับจดจำให้แม่นๆตัวนี้อ่านว่ากุ คล้ายกับตัว M ในอักษรภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการพิจารณาแท้เกได้เป็นบางส่วนนะครับ ต้องใช้ความชำนาญในการดูและเห็นของแท้บ่อยๆถึงจะแยกแท้เกได้นะครับเพราะว่าของเกมีหลากหลายฝีมือนะครับผมใครมีกะลาลาหูครูบานันตาอยู่นะครับไม่รู้ว่าแท้หรือเกนะครับอยากจะปล่อยให้เช่าบูชานะ ทางร้านนะครับแจ็คเชียงดาวยินดีรับเช่านะครับผมส่งภาพเข้ามาที่ไลน์ แอดนะครับผม ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท เจ เอ ซี เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับขอบพระคุณครับผม